ป้ายแสดง ตัวเลขผ่านควบคุมด้วย PLC นะครับ PLC ตัวนี้จะเป็น PLC รุ่น FX 3U นะครับ ส่วนป้ายนี้จะควบคุมในช่องนี้ ของนี้นะครับ ส่วนนี้ผมจะเขียนโปรแกรมกำหนดไว้ให้แล้วนะครับ เราจะมา ใส่โปรแกรมอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ กด ต่อไปผมจะลองกดปุ่มที่ 1 ดูนะครับ กดปุ่มที่ 1 แล้วมันก็จะรันตัวเลขมานะครับ ของฟอนต์นี้นะครับ กดปุ่มที่ 1 อีกมันก็จะ ขึ้น ตัวเลขที่ 2 แล้วก็รันตัวเลขมา PLC ผมจะทำโปรแกรมรันตัวเลขมานะครับ กดอีกทีก็จะ ตัวเลขส่งมารันตัวเลขส่งมานะครับ แล้วก็ อีกบรรทัดหนึ่งผมก็จะกดอีกปุ่มที่ 1 เหมือนกัน แล้วก็ รันตัวเลขมานะครับ ครับรันตัวเลขมา แล้ว ต่อไป ผมต้องการจะเปลี่ยนฟอนต์ หรือว่าจัดหน้าจัดหลังอย่างเงี้ยได้นะครับโดยการกดปุ่มที่ 2 นะครับ มีฟอนต์อยู่ 3 ฟอนต์นะครับ แล้วก็กดปุ่มที่ 3 เพื่อจัดหน้าไปทางริมนะครับ ต่อไปผมกดปุ่มที่2นะฮะหนึ่งครั้งแล้วก็กดปุ่มที่3นะครับ กดปุ่มที่2หนึ่งครั้ง นะครับ แล้วก็กดปุ่มที่3นะครับอันนี้จะเป็นอีกฟอนต์หนึ่งนะครับ กดปุ่มที่2แล้วก็ปุ่มที่3ก็จัดหน้าจัดหลัง กดปุ่มที่2แล้วกดปุ่มที่3นะครับ ก็จัดตรงครับ ต่อไป ปุ่มที่4นะครับ ต่อไปเป็นปุ่มที่4นะครับ ปุ่มที่4ผมก็จะตั้งโปรแกรมว่าให้ปรับแสงนะครับ ปรับแสงได้ 20 ระดับนะแล้วก็กดไปนะครับ กดไปเรื่อยๆจึ๊กตึ๊กตึ๊ก มี 20 ระดับนะครับ แล้วก็วนมาเริ่ม ลำดับต้นๆใหม่อย่างเงี้ยปรับให้ เหมือนกับ ตัวฟอนต์ตัวเลขก็ได้ ครับ ก็จะประมาณนี้ง่ายๆเลยครับ ขึ้นอยู่เราเขียนโปรแกรม PLC ว่าจะแสดงเลขกี่หลัก ตรงไหนยังไงได้นะครับ